อย่า ไม่ได้ ดูดีชาแนลมีแฟนเพจ เฟซบุ๊ค มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ค ดูดีชาแนลด้วยนะ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้นะครับอยู่กับผมนะฮะกอล์ฟดูชาแนลแล้วก็อยู่กับเกม Roblox ในอ่า map Squid นะครับผมก็เป็น map ที่ตอนนี้ค่อนข้างฮิตกันเลยนะฮะสำหรับเกม Roblox ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องๆสมาชิก Dude Family นะฮะเดี๋ยวนี้ครับเราก็จะมาลองเล่นนะดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนทำไมมันฮิตกันจังเลยใน YouTube YouTube เนี่ยฮะถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับเราก็จะทำการแบบไปแกล้งนะฮะเหมือนกับว่าอ่า map A E I O U อะไรสักอย่างนะครับมันผลักกันได้ใช่ไหมใครขยับเนี่ยก็คือจะโดนยิงตายนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกล้งนะฮะ เอาละครับตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มนะครับผมในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพร้อมมาครับผมโหลดแล้วฮะตอนนี้ ภารกิจ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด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  เราจะสิงไอ้คนนี้ครับไม่ อะไรเพื่อน อย่านะอย่านะเฮ้ย เขารู้เขารู้ แน่อืม อืมอืมนี่แน่ นี่ไหนเอ้ยเราอย่าสิเรา จะไปไหนคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
เข้าไปเล่นกันยังอ่ะ
เอ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ พี่พยายามจะผลัก ผลักแต่แม่งไม่เป็นอะไรอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมพี่ผลักคนอื่นแล้วคนอื่นเขาไม่เป็นไรเลย เราจะรอผลักคนข้างหลัง ยืนรอ <laughs> มาสิ มาเลย อย่า
ชอบแก
จะไปไหน จะไปไหน
มีแต่คนชอบแก
<laughs> อย่านะ อย่านะอย่านะไอ้พวกนี้ ไม่เอา อย่ามายุ่ง เออ อย่ามายุ่ง <laughs> เขาจะแกล้งผม เอ้ยอย่าโอ๊ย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  <laughs> ไอ้พวกนี้ เป็นเด็กไม่ดี <laughs> ไม่นะ โอ๊ย โอ๊ย เหี้ย โอ้โหพลาดครับทุกคนจะไปแกล้งเขาโดนเขาแกล้งแทนอะไรวะเนี่ย ผลัก เฮ้ยมันผลักไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพวกนี้มันขี้แกง
เอ้า กู อยู่หน้าล็อบบี้คนเดียว
สมน้ำหน้าเออแตกให้หมดไอพวกนี้
เลย
รอด้วย ตายกันให้หมดเออดี มาเลยไอตัวใหญ่มึงมึง เอ้ยมึง อะไร
ดราม่าอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้นิวนิวนิว
มันมาดราม่าหมดเลยอะ
นิว นิว
เรื่อง
พี่แค้นมากนิวอืม
เด็กน้อย
<laughs> นิว
เรื่องดูถูกสายฟรีเรื่อง
ตายซะ
บาบาบา
เกือบนิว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  นิว นิว นิว
เรื่องบ่นว่าโคโคมิไม่ ในเมื่อที่กูก็อวยโคโคมิ
อ่ะมึงอวยโคโคมิเหรอ นึกว่ามีกูอวยคนเดียว
ใช่ แต่กูสุ่มไม่ได้
มานิว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สุ่มใน นะ มันกูได้สีทองในตู้โคมิไม่ได้อะไรได้สีสี
นิวนิว
ตัด
นิว
ตู้
นิวนิว
เดี๋ยวกะจะรอโทรมาตู้หน้า
โอกาส
เขาดูอยากผลักจะมาอ่ะ
เอ้ย
เละ เบื่อไม่อยากเล่นเลย
เขาดูอยากจะผลักกันมากอ่ะ
นิว
เขาผลักไม่ได้อ๋อ
โดนเละนะน่าเสียดายโดนเละแล้วได้ฉีฉี แต่ว่าอยากก็อยาก
น่าเสียดายตรงไหนน้องออกจะเป็นคนดี
ก็อยากจะ
นิว
อยากจะอวยเหมือนกันนะแต่ความสามารถ
นิว นิวนิว
จะ
น้องออกจะเป็นคนดี
นิว นิว
แต่แต่น้องปีไม่แรงนี่ ลองดูเต่าแล้วอะ
รอบนี้ รอบชักเขยอโอ้โหอยู่ทีมเดียวกันกันนิว
กูเต่าแรงกว่า
ตัวใช้หก
ไม่เอา ไม่อยากอยู่ทีมเดียวกันกับนิว
กูเต่าคือแรงที่สุดในเกม
อยากจะเป็นคู่แค้น
ที่ผูเต่าแรงสุดมันอาจจะเป็นเพราะตัว
มาว่ะ
skill passive
มาเลยมาเลย
มันแรง
มาเลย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 นิว
ครับมันแรง
skill passive แล้วก็
นิวนิวนิว จะตกแล้วนิวจะตกแล้ว
กันเออไม่ได้ พี่เต่าไป เสียใจนะ
ทำไมเรารอดอ่ะ
ปกติคนมันไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อก็เป็นเศษเกิน
อย่า อย่า มาแล้ว เออ
มันมันไม่นับนี่หว่า
อย่านะ
อยู่ไปทำไมวะ
อย่านะอย่ามาอยู่กุ้งอย่า
พี่ก๊อฟกับนิวกำลังไล่ตีกันอย่างดุเดือด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิว เดี๋ยวก่อนนิว
ป่านนี้ป่านนี้เมียที่บ้านสาดรอแล้วมั้งเนี่ย
ใจเย็น อย่าอย่านิวนิวเฮ้ยพี่ทำไมพี่นิ่ง นิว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 เฮ้ยนิวอย่านิวนิว
สาดรอแล้วมั้งเนี่ย
เออ นิว นิว
มีกำลังเป็นกระจุกเลยไม่ได้ไม่ได้ต้อง
อืม
save ต้อง
นิว
save
นิว อยู่ไหน
ต้อง save ต้อง save
อย่านะ
กำลังเป็นกระจุกมันกำลังเป็นกระจุกไปตรงมันมัน
อย่านะ โอ๊ยไอ้แตก แตกแล้ว